สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ วันนี้พวกเราวงซี๊ดก็มาซ้อมกันนะเพิ่งจะเสร็จจากซ้อมไป ก็ฝนตกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสมาชิกในวงกันเลยดีกว่าว่าเขายังไงบ้างวันนี้ เรามาซ้อมกันนะชิวๆมากเลย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผมครับผม
ผม
พี่ป๊อกวงซี๊ดครับ
สวัสดีครับผมเคิลวงซี๊ดครับผม
สวัสดีครับผมดีมงซี๊ดครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ
สวัสดีครับกีนวงซี๊ดครับ
สวัสดีครับผมเจวงซี๊ดนะครับก็ยังไงบ้างฮะหางานไปนานพวกเรานะครับ
ก็ห่างหายไปนานผ่านอุปสรรคกันมาไม่เล็กน้อยหรอกครับมากพอสมควรก็ พวกเราครับเพิ่งออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยชื่อเพลงว่าหมายังรู้ครับผม
หมายังรู้นะครับ
ก็ฝากช่วยติดตามด้วยเนาะพวกเราก็ทำอย่างเต็มที่เลยครับผมพี่ป๊อกก็ร้องกี่ take ผ่านพี่ป๊อก
ประมาณ 40 take ครับ
40 take นะคอแหกกันเลยทีเดียว
ไปครับเยอะไปครับ
โอเคครับผมก็พวกเราก็ มีงานเข้ามาเรื่อยๆพวกเราก็พยายามสร้างผลงานให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังกันตลอดเลยครับผม
สักท่อนไหมครับสนุกสักท่อน
สัก
พี่ดีพร้อมไหมไม่รู้โอ้ยดังเลย
เอาจัดไป
ก็มามันยังรู้เลย
ยอดเลยครับ
ว่าใครเป็นคู่ของมัน เธอมันยิ่งกว่ามา ที่เธอทำกับฉัน แอบมีคนโดนคนนี้อยู่เรื่อยไป ก็มามันยังเชื่องดี กับคนที่คอยเลี้ยงมัน ไม่นึกว่าเธอจะทำเธอจะทำกับฉัน ที่รักมันกลายเป็นคงก็เพราะเธอ พอครับ
พอนะ
ไปฟังต่อได้ทางบลูทูธครับ
ไม่ใช่
ยูทูบ
ยูทูบนะ
นะครับ
โอเคครับผม
ฝากด้วยครับฝากกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงฝากไปถึงแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับนะฮะ
ให้ไปกดถูกใจเพจด้วยนะครับ
ครับผม
ซี๊ดนะครับพี่ป๊อกมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ
คิดถึงไหมเอ่ย
พี่ป๊อกพูด
คิดถึงแฟนคลับทุกคนบ้างนะครับ
สำหรับผมนะก็คิดถึงแฟนคลับเหมือนกัน ถ้าเจอผมเนี่ยกระโดดขี่คอผมได้เลย
ได้
โอเคครับผมพี่กรีนว่าไง
อะไรครับ
มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ พี่กิน
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอเคค่อยเจอตามงานต่างๆนะครับเพราะช่วงนี้เราก็โปรโมทเพลง
หมายังรู้ครับผมคุณจะไม่รู้ได้ไงหมามันยังรู้โอเคครับผม
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ